อู้ ปาด ปาดหลังนี้ไหม ปาดพี่น้อง โอ้ สวดเลย สวัสดีครับพี่น้อง บ่าวอีสานบ้านเลิงพาพี่น้องมาหาอยู่หากินครับ มื้อนี้ครับ พาพี่น้องมาใส่ไซกุ้งครับพี่น้อง เบิ่งหมายเฮาครับเป็น หนองสระนี่แหละครับ น้ำบกลงหลาย เป็นแต่มีกุ้งอยู่ครับ ไซกุ้งเฮาเป็นไซจากขวดน้ำครับพี่น้อง ขวดน้ำอัดลม บ่าวอีสานบ้านเลิงเฮ็ดเองครับ น้ำอัดลมที่เฮาบ่ใช้แล้วครับเอามาปาดแล้วก็เฮ็ดเป็นง่านี่ทางเขามันครับ เจาะรูหลายๆครับ เหยื่อสิเป็นอันข้าวจี่ ข้าวจี่แล้วก็ใส่ปลาร้าครับพี่น้องครับ ข้าวจี่ทาปลาร้าด้วยครับสูตรเด็ดเลยครับนี่ เคยมาใส่อยู่เขาดีอยู่ครับ คิดอยากกินก้อยกุ้งครับพี่น้อง ลองมาใส่เบิ่งครับ นี่แหละครับใส่เหยื่อมาเรียบร้อยครับ สิบเอ็ดหลัง ใส่กุ้งสิบเอ็ดหลังครับใส่เหยื่อมาเรียบร้อย ครับ เดี๋ยวไปเบิ่งวิธีการใส่ครับพี่น้อง กับไม้เฮานี่ ครับวิธีการใส่ครับพี่น้อง ใส่บ่ต้องน้ำเลิกครับเสียบลงรอบฟังนี่แหละครับ เสียบลงน้ำตื้นๆครับพี่น้อง นี่ ใส่ไปประมาณนี้ครับ น้ำตื้นๆน้ำใสๆนี่แหละครับ ใส่ไปรอบฟังประมาณนี้ครับพี่น้อง นะครับ เสียบ ไปรอบฟังนี่แหละครับ สิบเอ็ดหลัง ครับ เอาเดี๋ยวขอใส่ก่อนครับพี่น้อง ใส่ให้มันแล้วกันครับ ปลาซิวหลายหลายคนละยามยาบอยู่มีแต่ปลาซิว ครับหลังสุดท้ายครับพี่น้อง หลังสุดท้าย สิบเอ็ดหลังครับ ใส่บ่ห่างดอกใส่ทีๆมานี่แหละครับ สิบเอ็ดหลัง ข้างซ้ายนี่แหละ เอาครับเดี๋ยวรอลุ้นเบิ้งมื้ออื่นเช้าครับว่าสิได้ก้อยบ่ครับใส่กุ้งเฮามื้อนี้ ใส่กุ้งจากขวดน้ำพลาสติกครับพี่น้อง ขวดน้ำบ่าวอีสานบ้านเลิงเฮ็ดเองครับ สิมานบ่ครับ ถ้าเบิ่งกันครับ ปลาขึ้นหลายๆปลาซิวครับ ปลาซิวน้อย แต่ว่ากุ้งน่าสิมีอยู่ดอกครับ เอาเดี๋ยวรอเบิ่งครับพี่น้องครับมื้ออื่นเช้าค่อยมายามกันครับ สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าๆครับพี่น้อง บ่าวอีสานบ้านเลิงพาพี่น้องมาหาอยู่หากินครับ พาพี่น้องมายามไส้กุ้งครับ หลังจากที่เมื่อวานนี้ ใส่ไส้กุ้งไว้ สิบเอ็ดหลัง ไส้กุ้งจากขวดน้ำพลาสติกครับพี่น้อง กับเหยื่อ ข้าวจี่ทาปลาแดก ข้าวจี่ทาปลาร้าเฮานี่แหละครับพี่น้อง สูตรเหยื่อของบ่าวอีสานบ้านเลิงครับ เอาไปเบิ่งกันครับว่าสิได้ก้อยบ่ครับ ใส่กุ้งสิบเอ็ดหลังครับน้องนี่แหละครับ หลังแรกอยู่นี่ครับพี่น้อง เป็นไง โอ้ พอได้อยู่ครับ พอได้อยู่พอได้อยู่ เบิ่งครับพี่น้อง แต่บ่หลายปานใด เอาครับ หลังแรกก็ พอได้อยู่ น่าจะพอได้ก้อยอยู่หรอกครับ นะครับ หลังนี้ โอ้บ่ค่อยมีครับพี่น้อง มีบ่หลาย บ่หลายครับหลังนี้ เป็นหยังเลยครับ โอ้หลังนี้หลายอยู่ โอ้สวัสดเลยครับหลังนี้ เครื่องบักหอย พอได้ก้อยอยู่ครับ เขาทุกหลังครับพี่น้อง เขาทุกหลัง แต่ว่าสิบ่หลายปานใด ลองใส่ในป่าผักบุ้งเบิ่งครับ โอ้ ปาด ปาดหลังนี่ไหม ปาดพี่น้อง อยู่ในป่าผักบุ้ง ใส่หกหกจักหน่อย พูดล่ะ ปาด เหยียบเลยหลังนี่ เอา ไปครับพี่น้องในป่ายังหลายหลังอยู่ โอ้ โอ้ หลังนี้ครับพี่น้อง หลายอยู่ อยู่ในป่าผักบุ้ง โอ้ สวดเลย หลายหลายหลาย ครับพี่น้อง โอ้บ่มี ต้องอยู่ในป่าผักบุ้งจั่งซั้นครับ อยู่ในป่าจั่งซั้น เป็นแปลนจั่งซี้ก็บ่ค่อยมี ฮะเบิ่งหลังสุดท้ายครับพี่น้อง สุดท้ายที่ใส่ให้เบิ่งครับ บ่หลาย นะครับเดี๋ยวเก็บก่อนครับพี่น้องเดี๋ยวค่อยไปเบิ่งกันครับ ครับยามเรียบร้อยครับพี่น้อง เบิ่งครับ เข้าทุกหลังอยู่ครับแต่ว่ามีหลังหน่อยหลังหลาย หลังนี้ก็เข้าหลายนี่ นะ เขาดีอยู่กุ้งตัวงามเลยครับ พอได้ก้อยอยู่ดอกครับพี่น้อง เขาหลายอยู่เด่น เหยื่อข้าวจี่ผสมปลาร้าครับ เอาเดี๋ยวค่อยไปเทกันครับพี่น้องครับ เข้าบ้านก่อนครับ ครับนี่แหละครับ ผลงานเฮา ไซกุ้งสิบเอ็ดหลัง เหยื่อข้าวจี่ทาปลาร้าครับพี่น้อง เทแล้วครับนี่ ก็พอได้ก้อยอยู่ครับ หมานอยู่ครับ กุ้งมีแต่ตัวงามครับ พอได้ก้อยได้ป่นอยู่ครับ นี่แหละครับ พอได้กินครับพี่น้อง หาอยู่หากินเฮามื้อนี้ ไซกุ้งครับ เอาครับ มักคลิปนี้จั่งใดก็กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้บ่าวอีสานบ้านเลิงแหน่เด้อครับ หาอยู่หากินแนวใด เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแนวใดก็ ติดตามครับ ช่องบ่าวอีสานบ้านเลิง สำหรับมื้อนี้บ่าวอีสานบ้านเลิงก็เดี๋ยวขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ